Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์พลชัย และก็อาจารย์มาร์คทวินยังไม่ไปไหนนะครับ ตอนนี้เรานะครับเคลื่อนกล้องนะครับขึ้นมาอยู่บนชั้นสองนะครับของบ้านหนังสือนะครับมาร์คทาวิน Ultimate Hair Solution
ครับ
ปัจจุบันมีชื่อเสียงมากนะครับในแวดวงนะครับของนะครับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของลาดพร้าวนะครับทาวน์อินทาวน์นอกจากนั้นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เขาอยู่นะครับในกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดนะครับบางคนยังบินมานะครับจากเชียงใหม่เพื่อมาทำผมที่นี่
ครับ
การก่อตั้งตรงนี้นะครับหลังจากที่เคยพลาดมานะครับมีกำลังใจยังไงครับในการสร้างมาร์คทาวิน Ultimate Hair Solution ครับ
อ่ะจริงๆแล้วผมต้องบอกว่า ตลอดมาก็มีการเปิดร้านก่อนหน้านี้มามาก่อนนะครับและปัญหาจริงๆปัญหาคือหลักๆคือปัญหาของร่างกาย
ครับ อืม
ปัญหาของร่างกายที่ที่เราอยู่ในในสิ่งเอ่อพวก
คือ
พวกสารแอมโมเนียสารพวกเคมี
อ๋อครับ
ครับที่ทำให้เราป่วยเพราะฉะนั้นคือจริงๆเราจริงๆจะเลิกทำไปนะไปไปอยู่พักหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนั้นมีความรู้สึกเราทุ่มเทเรียนมาตั้งเยอะ
ครับ
เราก็เลยต้องมาเปิด Ultimate Hair Solution นี่ซึ่งจะเน้นเรื่องเรื่องการทำสวยความงามแล้วก็
อื ม
สุขภาพที่ดีเป็นหลัก
อ๋อ หมายความว่าที่สถาบันนะครับ Ultimate Hair Solution เนี่ยนะครับนอกจากความสวยความงามแล้วนะครับคุณยังได้รับสุขภาพด้วยซึ่งเป็นการแก้ปัญหาจากที่คุณมาร์คเคยประสบมาว่าเราอยู่กับมันจนกระทั่งเราป่วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ ป่วยใช่ตับอักเสบบ้างหรือเรื่อง เรื่องเรื่องอะไรที่เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราอยู่ในสารเคมีล้วนๆอยู่กับบรรยาบรรยากาศอย่างนี้ทั้งวัน
อืม อ่าฮะ ครับ
แม้กระทั่งสเปรย์ยางสเปรย์ที่ฟุ้งในลอยลอยในอากาศแล้วเราสูดดมนะครับมันทำให้
อืม
ทำให้ร่างกายเราสะสมแล้วก็เป็นมะเร็งหรืออะไรได้
อืม อ๋อ
ใช่ถ้าเราเราไม่เปลี่ยนนะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่ดูแลสุขภาพด้วยความสวย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับ
นะครับพูดถึงในในเรื่องของความสวยงามกับสุขภาพอะเนาะนะครับเวลาเราเราอยู่หน้าจอนะครับเรามีความรู้สึกว่าคนที่สวยจะสุขภาพดีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยครับคนที่จะสวยมาเหล่านั้นนะครับในอดีตเนี่ย
ครับ
มันผ่านสารเคมีเยอะ
จริงๆเรื่องของไดร์เป่าผมก็มีปัญหาต่อสุขภาพนะครับเป็นเรื่องของฉนวนใยหินที่มันทำลายที่มันไปปักทิ่มในขั้วปอดทำให้เป็นมะเร็งทางเดินหายใจได้นะครับ
ครับ โอ้จริงหรือเปล่าอะ
จริงครับฉนวนใยหินเนี่ยจริงๆแล้วมันมันอันตรายมากแล้วมันอยู่ในเครื่องมือเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือในทำผมเยอะแยะมากนะครับอยู่ในไดร์หรือเครื่องอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เช่น อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งจริงๆที่ร้านก็จะมีเรื่องของเจ็ดมาตรฐานในการดูแลสุขภาพตั้งแต่เรื่องของบรรยากาศที่สะอาดเพราะว่าเครื่องฟอกอากาศเป็นมีสิบกว่าเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับเครื่องฟอกอากาศเพื่อให้
ว้าว ครับ
พวกยางสเปรย์ที่ลอยฟุ้งในอากาศจะได้ตูดถูกฟอกถูกฟอกให้เป็นอากาศที่ดีนะครับเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสพลาสมาคลัสเตอร์นะครับซึ่งทำให้
ครับ อ๋อ ครับ อ่าฮะ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ได้
นะครับเวลานะครับเราเข้าไปร้านทำทำผมทั่วไปนะนะครับเราจะมีโอเคร้านนั้นมีแอร์นะมี
ใช่ครับ
นะครับทุกร้านนะครับแต่ร้านนะครับที่นะครับมีเครื่องฟอกอากาศ
ครับ
หมายความว่าสเปรย์ที่มันฉีดออกไปมันก็โดนเครื่องฟอกอากาศจับประจุ
ใช่ครับ
หล่นลงไปเรียบร้อยเลย
แต่แค่นั้นแต่นั่นมันแค่หนึ่งหนึ่งในมาตรฐานของเราเรามีถึงเจ็ดมาตรฐานในการดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ สักข้อหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนะครับไปเรียบร้อยแล้วข้อที่สองครับอาจารย์ครับ
ครับ ข้อสองคือเรื่องของเตียงสระที่มีปัญหาเรื่องของคือเตียงสระทั่วไปในร้านทำผมเนี่ยเป็นเป็นเตียงสระที่ไม่สามารถปรับเอนนอนได้โดยส่วนมากนะครับแต่ทีนี้เรา
ใช่ครับมันจะเป็นยืดแล้วก็กระดึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ครับอ่าฮะ
ใช่ใช่แต่ร้านเราเป็นเตียงสระที่ปรับเอนโดยเป็นระบบไฮดรอลิกเพื่อดูแลเรื่องของหมอนรองกระดูกคอโรคโรค salon sink syndrome คือหมอนรองกระดูกรองกระดูกเคลื่อนในร้านทำผม
อ๋อ อ๋ออ๋อฮะ
นะครับเป็น
ผมคือเดี๋ยวครับคำคำคำเมื่อกี้สำคัญ
ครับ salon sink syndrome
salon syndrome
ครับ
อ๋อหมอนรองกระดูก
เป็นเรื่องของการ
ครับอยู่ตรงนี้ครับ
การเสื่อมเสื่อมของกระดูกที่เป็นการสะสม
ครับ ครับ ครับ
ในการแล้วก็อาจจะถึง turn ถึงเป็นอัมพาตได้ครับ
โอ้อันนี้สำคัญนะครับ
สำคัญครับมันเป็นเรื่องอะไรที่ที่คนไม่เคยตื่นตัวเลย
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
ร้านร้านมาร์คเนี่ยเฉพาะค่าเตียงสระเนี่ยเป็นล้านบาทซึ่งในขนาดร้านอื่นทั่วไปหลักหลักพันหลักหมื่นเอง
โอ้นะครับจุดนี้เองนะครับผมรู้แล้วแหละว่าทำไมทุกคนนะครับถึงต้องมานี่นะครับที่มาร์คทาวินนะครับ
ครับ
Ultimate Hair Solution นะครับหนึ่งก็คือคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บอากาศที่มันอยู่รอบๆเนี่ยนะครับแต่นะครับสารเคมีอะไรต่างๆนะครับมันจะโดนจับตกไปทั้งหมดเลยสองนะครับเมื่อคุณไปสัมผัสตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มของการทำความสะอาดเนี่ยสิ่งที่คุณสัมผัสก็คือการนอน
ครับ เตียงสระใช่
นะครับแน่นอนคุณต้องสัมผัสทุกคนแหละครับนะครับทีนี้เตียงนั้นมีมาตรฐานขนาดไหนนะครับอาจารย์มาร์คนะครับได้ลงทุนนะครับต่อเตียงหนึ่งเนี่ยครับเป็นล้านซึ่งนะครับเตียงทั่วไปเนี่ยราคาอยู่แค่แค่หลักพันนะครับตรงนี้เองนะครับก็จะเป็นนะครับจุดนะครับที่มอบสุขภาพให้ด้วยความสวยให้ด้วย
ใช่ อืม ใช่ใช่ครับ
นะครับข้อต่อไปครับอาจารย์ครับ
คือเรื่องของน้ำที่สะอาดครับ
ครับ
น้ำที่ผ่านเครื่องกรองในร้านมาร์คทาวินคือสำคัญมากในเรื่องของการทำเคมีทุกตัวมันจำเป็นต้องมีค่า
อ๋อ
พี เอช ที่มั่นที่ที่คงคงที่หรือว่าจะทำเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันต้องไม่มีสารปนเปื้อน
อ่า อ่า
อย่างในพวกของน้ำจะเป็นเรื่องของคลอรีน
อ่า
ฝุ่นตะกอนหรือแม้กระทั่งหินปูน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับมันจะทำเป็นสารสะสมหรือทำให้เกิดอันตรายในระยะยาวได้ครับ
ครับ น้ำที่คุณต้องสัมผัสแน่นอนในร้านทำผม
ใช่ ใช่ครับ
ผ่านเครื่องกรองนะครับ
ครับ
ว้าวนะครับควบคุมค่า พี เอช นะครับของสิ่งที่มาสัมผัสนะครับศีรษะคุณร่างกายคุณนะครับอันนี้สำคัญนะครับจริงๆแล้วนะครับน้ำประปาเมืองไทยเนี่ยนะครับจะมีคลอรีนสูงนะครับจริงๆแล้วในอเมริกาเนี่ยเขาใช้นะครับระบบโอโซน
ครับ ถูกต้องครับ
ionize นะครับจับตกไปเรียบร้อยแล้วไม่เลิกใช้คลอรีนไปแล้วแต่บอกได้เลยว่าเมืองไทยยังคงมีคลอรีนเยอะมากและนะครับที่ร้านของอาจารย์มาร์คแน่นอน
อืม ครับผ่านเครื่องกรองอย่างดี
นะครับควบคุมตรงนี้ นะครับก่อนที่จะมาสัมผัสถึงคุณนะครับจริงๆแล้วน้ำตรงนั้นสามารถดื่มได้ด้วยแต่ว่าอาจารย์มาร์คนำมาใช้สำหรับนะครับผมของคุณความสวยของคุณ
ครับ ครับ นะฮะ ครับ ครับ
นี่คืออีกหนึ่งข้อนะครับที่เป็นสาเหตุว่านะครับอาจารย์มาร์คทำไมถึงประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะครับข้อต่อไปครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์ทุกตัวจริงๆแล้วเนี่ยช่างทำผมเป็นเป็นเป็นอะไรที่ ลูกค้าให้ความไว้วางใจเพราะฉะนั้นเราต้องมีศึกษาในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีเป็นออร์แกนิกและดีต่อสุขภาพเป็นแบบ
ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า
high-end มาใส่ที่บนหัวเขาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกค้าจ่ายไปคือหมายถึงจ่ายค่าบริการการบริการก็จริงแต่ว่ามันรวมถึงเราต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีมาใส่หัวเขาเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า อ่า
high-end มาใส่
อ่า
มามาทำกับศีรษะเขาที่ไม่มีสารตกค้างและไม่มีพิษครับ
อ่า อ่าฮะ อ๋อ ว้าวนะครับอันนี้คงจะนะครับอยากจะฝากให้กับพี่ๆนะครับที่ดูแลในเรื่องของความเสริมสวยอยู่ คุณจับหัวเขาอยู่
ใช
<laughs> จริงไหมส่วนที่สูงที่สุดของของของร่างกายเลย
่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับของอาจารย์นะครับได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่จะนะครับนำมาสัมผัสนะครับนะครับให้กับนะครับศีรษะของทุกคนนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับ
หลายๆคนเป็นมีความพึงพอใจที่อยากจะได้ได้สิ่งที่ดีๆแต่ว่าจ่ายเงินไปแต่เขาไม่มีสิทธิ์เลือกถูกไหมฮะไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นเราต้องมีดุลพินิจในการศึกษาหรือเลือกสิ่งดีๆที่มาใส่ให้เขาอย่าดูแค่แค่มันถูกกว่ากัน
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ อืม
หรือว่าผลมันเหมือนกันแต่แต่ความการเสี่ยงหรืออะไรมันคนละเรื่องคือเราต้องดูตรงนั้นด้วย
อือหือ ว้าวนะครับจริงๆแล้วนะครับพอทั้งพูดมานะครับประมาณสี่ข้อตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนะครับข้อต่อไปครับอาจารย์ครับ
คือเรื่องของไดร์เป่าผมนะครับมักบอกเลยว่าไดร์รุ่นเก่าจะให้ความร้อนจากขดลวดซึ่งจะมีเรื่องของฉนวนใยหินเต็มๆนะครับคือถ้ามันเสื่อมแล้วฝุ่นใยหินจะลอยฟุ้งในอากาศเพราะฉะนั้นจะเป็นภัยต่อลูกค้าแล้วก็ช่างเพราะฉะนั้นมือทุกคนจะได้สูดดมแม้กระทั่งลูกค้าบางคนมีบุตรหรือว่าเอาเด็กมาเนี่ยเด็กก็จะจะเกิดเกิดข้อ
อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ ได้ของแถมไป
ใช่ใช่ทำให้มันเป็นถึงมะเร็งในปอดเลยนะครับพวกฉนวนใยหินเนี่ย
<laughs> ของแถมไม่ดีด้วยเอออ่าฮะ
ซึ่งไดร์ของมังเป็นไดร์ที่สั่งสั่งตรงมาจากอเมริกานะครับซึ่งเป็นไดร์ที่ให้ความร้อนจากเซรามิกอย่างดีให้ความร้อนขึ้นต่ำซึ่งจะเลียนแบบการการให้ความร้อนเหมือนให้ไมโครเวฟ
ครับ อ่าฮะ อ่า
ซึ่งจะไม่มีแรงลมที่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  ที่แรง
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับจะมีความร้อนมาพร้อมไอออนิก
อืม
และความร้อนจะเกิดใน layer กลางก่อนแล้วถึงออกมาถึง layer ข้างนอกครับเพราะฉะนั้นคือ
อ๋อ
ตรงนี้จะไม่มีฉนวนใยหิน
อืม
จะไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ
โอ้อันนี้สุดยอดนะครับนะครับอันนี้อุปกรณ์แล้วแหละนะครับเมื่อกี้นี้จะพูดถึงสิ่งที่นะครับจะมอบไปบนศีรษะคุณนะครับเริ่มต้นด้วยเดินเข้ามานะครับสิ่งที่คุณสัมผัสนะครับสิ่งที่คุณนอนเข้าไป
ครับ ครับ
สิ่งที่จะมานะครับออยู่บนศีรษะของคุณนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่จะนำมาใช้นะครับกับคุณด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นความสุดยอดนะครับในการนะครับให้บริการนะครับของอาจารย์มาร์คนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับที่ยังเหลืออยู่ครับ
ครับ ครับ เหลืออีกสองข้อครับสองข้อ
เหลือสองข้อ <laughs> มาดีครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของแปรงนะครับแปรงของมันเป็นแปรง
ครับ อ่าฮะ
วาย เอส Park ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเมื่อกี้เมื่อก่อนที่จะมามาอัดรายการนี้
ครับ
มีญี่ปุ่นถึงหกสิบคน นำทัวร์มามามาดูที่ร้านมาร์กนะครับมาร์ก้าบอกว่าเป็นแพงที่เป็นแปรงที่แพงที่สุดในญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ อ่าฮะ
นะครับแล้วว่าสั่งมาเป็นทีหลายๆแสนบาทซึ่งในขณะเดียวกันร้านอื่นเขาใช้แปรงหลัก
อ่า
ร้อยหลักพันแต่
อ่า
คือหมายถึงหลักร้อยไม่มีหลักพันแต่เราเป็นหลักพันหลักหมื่น
อ่า อ่า อ่า
ซึ่ง สั่งทีห้าสิบห้าหกห้าห้าหกสิบด้ามเนี่ย
อ่าอ่าฮะ
เป็นเป็นหลายหลายแสนบาทจริงๆ นะครับมันมีคุณสมบัติในในการที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เพราะมันมีนาโนนาโน
อ๋อ
silver nylon เคลือบอยู่
อ๋อ
ครับสามารถใช้แบคทีเรียฆ่าแบคทีเรียได้
ทันทีที่คุณใช้แปรงปกตินะครับเราไป
เป็นการฆ่าเชื้อ
ว้าว
ครับ
นะครับทันทีที่คุณใช้แปรงเสร็จปุ๊บมันจะฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เพิ่มไอออนิกในศีรษะเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ ใช่เพราะการใช้แปรงร่วมกันในร้านทำผมทั่วไปไม่สามารถปฏิเสธในการใช้แปรงร่วมกันได้เพราะนั้นคือเราถ้าเกิดเราใช้ต้องใช้แปรงที่ดีมันจะได้มันทำให้คุณมีความมั่นใจ
ครับ ครับ อ่า นะครับเราเลี่ยงไม่ได้อย่างที่อาจารย์มาร์คบอกนะครับใช้แปรงร่วมกันแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าแปรงนั้นมันมีไอออนิกมันจะจัดการฆ่าเชื้อเรียบร้อยเลยครับเพราะว่าเป็นหนึ่งนะครับในความเป็น
ครับ ถูกต้อง ครับ
far infrared แล้วก็เป็นประจุ
ครับ
นะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียทันทีเลยโอ้
ครับ
<laughs> นะครับยิ่งพูดนะครับผมไม่ได้ทราบตรงนี้มาก่อนยิ่งพูดยิ่งอึ้งเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับมันมันเป็นอะไรที่ลูกค้าพอฟังแล้วก็อึ้งว่าร้านทำผมต้องมีอย่างนี้เหรอใช่ไหมแต่มันจำเป็นครับมันเป็นเรื่องของเอ่อนวัตกรรม
อ่า ใช่ครับ
เป็นเป็นเรื่องของการแข่งในวัตนวัตกรรมแต่สุดท้ายนวัตกรรมทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพถ้าเผื่อทีมช่างไม่มีการเรียนรู้
ครับ นั่นข้อที่เจ็ด
ถูกต้องครับ
ครับ
ต้องมีการเรียนรู้เพราะว่าตอนแรกๆมันมีเรื่องของการใช้อันนี้ไม่เป็นไม่เกิดผลอะไรเนี่ย
อืม อ๋ออ๋อ
การใช้ออร์แกนิกไม่เป็นแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าได้ผลมาไม่ได้ดีเท่า
อ่า
น้ำยาเคมีแต่คือทุกอย่างได้ผ่านการกลั่นกรองการเรียนรู้มาหมดและทีมงานของช่างนี่จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากครับ
ครับ อ๋อนะครับตรงนี้ต้องเขาต้องเข้ามาเรียนนะครับที่สถาบันของคุณมาร์คด้วย
คือที่
ก่อนที่จะท
ที่ที่ร้านเนี่ยเราจะผลิตช่างใช้เองเพราะนั้นคือเราจะเริ่มให้โอกาสตั้งแต่คนที่ไม่เป็น
ำอ่า
สอนความรู้เป็นแนวทางเราแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็น
ครับ
assistant จนถึงเป็น stylist เราสอนเองครับ
ว้าว อ๋อท่านผู้ชมครับผมเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับกับนะครับหนึ่งร้านทำผม
ครับ
นะครับที่มีนะครับคุณสมบัตินะครับทั้งเจ็ดอย่างตั้งแต่คุณเดินก้าวเข้าไป
อือฮึ
นะครับสิ่งที่คุณได้สัมผัสสิ่งที่คุณนอนลงไปสิ่งนะครับที่นะครับนำมานะครับปรุงแต่งให้กับคุณนะครับรวมถึงอุปกรณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นบุคลากรด้วยตรงนี้สำคัญนะครับเข้ามารวมกันนะครับกลายเป็นนะครับสถาบันของอาจารย์มาร์คนะครับ
ครับ ครับ
นี่เป็นนะครับเป็นคำตอบให้ผมทราบว่าแหละว่าทำไมบางคนถึงต้องบินมาที่นี่หรือแบบว่าบางกลุ่มนะครับต้องบินมาจากประเทศต่างประเทศนะครับเพื่อมาที่ร้านของอาจารย์มาร์คที่ทาวน์ทาวน์นะครับถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายๆคนนะครับคงสงสัยแล้วแหละว่านะครับตอนนี้นะครับอาจารย์มาร์คนะครับดำรงชีวิตนะครับเป็นยังไงบ้างชีวิตส่วนตัว
ชีวิตส่วนตัว
เดี๋ยวสักครู่เดียว
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง